ท่านประทุมราชพร้อมคุณนายนะครับแล้วก็ เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวปกครองนะครับวันนี้ ก็ดีใจ เอาเอาเสียงลงอีกให้มันมันแสบหู ก็ ดีใจนะครับที่เห็นบรรยากาศนะครับผมนั่งดูปลัดอำเภอ ก็มีความสนุกสนานเนี่ยผมก็นึกถึงผมตอนผมเป็นปลัดอำเภอ นะครับมันก็บรรยากาศอย่างนี้แหละครับเพราะว่ามันการทำงานของเรา มันก็ต้อง รักพวกพ้อง นะครับต้องมีเพื่อนโดยเฉพาะปลัดอำเภอ พวกท่านคืออนาคตของกรมการปกครองซึ่งจะมายืนในตำแหน่ง ในอำเภอปลัดจังหวัด รองผู้ว่าและถ้าบุญพาวาสนาส่งอาจจะได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับก็ตัวอย่างหลายๆอย่าง นะครับก็ดูดูเอา นะครับ การทำงานนะครับตลอดระยะเวลาที่เป็นปลัดจังหวัดก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคน นะครับที่ช่วยกันทำงาน นะครับก็เหมือนท่านนายอำเภอธนุศักดิ์ท่านพูดนั่นแหละครับท่านก็พูดหมดแล้ว นะครับ ก็ปีใหม่ ปีใหม่ก็ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับเราทำงาน ภายใต้ภาวะที่ไม่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่มีนายกเหล่ากาชาด นะครับ ผมก็บอกพวกเรากับผมยึดอำนาจ นะครับก็ก็ก็บริหารจัดการจนงานเราแล้วเสร็จ นะครับก็มีความตั้งใจว่าบอกจ่าบอกป้องกันเสมียนตาและนายอำเภอ บอกว่าเสร็จงาน งานกาชาดงานปีใหม่และงานประจำปีก็จะมีการ thank you party และขอบคุณทีมงานเราทุกคน นะครับที่ช่วยกันทำงาน ประจวบกับจังหวะคำสั่งออกพอดีนะครับช่วงที่ทำงานเนี่ยก็ภาวนาอย่าให้คำสั่งออก เพราะว่าถ้าคำสั่งผมออกในงานปีใหม่ และงานประจำปีนี่มันจะล่มนะครับไม่มีหัวไม่มีผู้ทำงาน นะครับก็ต้องผมก็ไปทุกวันนะครับเพื่อ ให้กำลังใจพวกเราเพื่อแก้ไขปัญหาพอออกไปทุกวันปัญหาก็ไม่มีครับ อยู่อำนาจเจริญมาเกือบปีเนี่ยนะครับพูดเหมือนท่านรองศิริพันธ์มาผมมีความสุขครับ เพราะเห็นพวกเราทำงานแบบมีความสุข นะครับผมไม่เคยทำงานตำแหน่งไหนที่มีความสุขเท่าตำแหน่งปลัดจังหวัด จริงๆ คนเราจะมีความสุขนะครับมันต้องบริหารจัดการทีมงานให้ได้ไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอ ห้องจ่าป้องกันเสมียนตานะครับ การบริหารคนเป็นสิ่งที่ยาก และการบริหารความพึงพอใจ และบริหารถึงความขัดแย้ง นะครับการเป็น ผู้บังคับบัญชาเนี่ยมันต้อง บริหารให้เป็น นะครับถ้าบริหารไม่เป็นแล้ว มันก็จะไม่มีความสุขมันเครียด นะครับ ผมเนี่ย มีแต่ยากินความสุขทุกวัน นะครับมันถึงไม่แก่ นะครับผมจะหกสิบปีแล้วแต่ดูไม่แก่นะครับ นะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามจะไปแข่งกีฬาอาวุโสอีกที่ นครพนม นะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเมื่อไปดำรงตำแหน่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัด ก็คงจะดูแลพวกเราอีก นะครับก็อีกอีก หน้าที่หนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับก็จะ ใช้แนวทางที่เป็นปลัดจังหวัดเหมือนเดิมนะครับทำงานเหมือนกับ เพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับ เพราะว่า ผมอาจจะพูดมากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น วาระสุดท้ายของการเป็นข้าราชการ นะครับ จะช้าที่มึงมาด่วนที่กูนะ เข้าใจป่ะเออ ไม่ใช่ว่าพอเย็นๆมานายครับนายครับแบบโอ้ย เราก็จะเคกระโหลกมันแต่ก็ทำมันไม่ได้ นะครับเพราะมันได้แต่บอกสอนครับที่คำพูดทุกอย่างเนี่ยก็ไม่มีอคตินะครับมีแต่ความจริงใจ มีแต่ความสอนนะครับ นะครับคนเราพอมันจะเกษียณราชการเราไม่มีโอกาสที่จะเป็นข้าราชการแล้วก็ได้แต่ เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับก็ดีหน่อยท่านไม่ไม่ต้องไปอ่านตำรามากนะครับเหมือนท่านธนูศักดิ์นะครับท่านก็พูดให้ฟัง นะครับจากเรื่องจริง นะครับผมไปอยู่ที่ศาลากลางเนี่ยคงจะเหงา ผมตื่นตีห้าทุกวันนะครับท่านได้เปิดเพราะไก่มันขันผมนอนห้องนะครับ ต่อไปเนี่ยเหงาเหงาจริงๆครับมันไม่ผมตื่นจริงๆเพราะตีห้าเนี่ยตื่นแล้วไก่ขันเนี่ย แต่มันก็มีความสุขนะเบอร์ไม่ได้ถือว่ารบกวนนะเพราะผมนอน สามทุ่มสี่ทุ่มผมก็นอนแล้วตีห้าก็ต้องตื่นตื่นไปมองไปมองประตูนะเห็นได้เบอร์ก็เดินอุ้มไก่เลยเดินอุ้มไก่ นะครับอยู่กันแบบบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับกับท่านอำเภอเนี่ยผมก็เลี้ยงไก่ ก็ไก่ไปฝากไข่ไปฝากนะครับผมเลี้ยงไก่นี่ไม่เคยได้ขาย นะครับไปฝากบ้างให้ลูกน้องกินบ้างฝากท่านผู้ว่า ท่านรองบ้างฝากไปเดี๋ยวก็เอาไก่ไปเดี๋ยวก็ฝากอีกนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งอาจจะขอบคุณมากนะครับเพราะว่ามันไม่รู้จะมีอะไรแทนคำว่า ขอบคุณหลายๆนะครับ และก็ อวยพรให้ท่าน ในอำเภอเมือง เฮ้ยยกยกมือดิจะอวยพรท่านอำเภอเมืองมึงยกทำไม
เอาผมมาอวยพรปีใหม่ครับ
ไม่ยังไม่ปีใหม่ เฮ้ย
พลาดแล้ว พอไหมครับพอ
เออ ก็ ก็อวยพรล่วงหน้าให้ท่านในอำเภอนี่เมืองมีข่าวดีเพราะว่าแต่ถ้าท่านในอำเภอเมืองนี่มาเป็นปลัดจังหวัดนะครับ ท่านในอำเภอปทุมราชมาเป็นในอำเภอเมืองเนี่ยผมว่างานปกครองเราจะสนุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะถือว่าเราเป็น ทีมงานเดียวกันซึ่งทำงานรู้ใจกัน แล้วก็บ้านท่านปลัดจังหวัดนี่จะไม่เหงา เพราะอยู่บ้านท่านในอำเภอผมก็จะเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับท่านว่าที่ปลัดจังหวัดกับว่าที่อำเภอเมืองเพราะผมเหงาผมก็จะมาหากินข้าวบ้านท่านนี่แหละ <laughs> เอาก็ขอบคุณนะครับให้พวกเรา มีความสุขนะครับโชคดีปีใหม่ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีสองงานต่อก็เบื้องต้นในงานของผมก็โชคดีปีใหม่ให้พวกเราท้ายนี้ก็ให้พวกเรามีความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับทำสิ่งใด ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับคนที่จะสอบนายอำเภอก็ให้ประสบความสำเร็จ คนที่สอบชำนาญการพิเศษให้ประสบความสำเร็จ คนที่จะได้เป็นปลัดจังหวัด ก็ให้ประสบความสำเร็จคนที่จะได้เป็นนายอำเภอเมืองก็ให้ประสบความสำเร็จ ท่านนายอำเภอที่จะได้ย้ายก็ได้ย้ายสมปรารถนาทุกประการขอบคุณมากครับสวัสดีครับ